อีกเหรอ รอบสุดท้ายครับร้องกันคนละทีคนละท่อนคนละท่อนเดี๋ยวไปเริ่มก่อน
และฉันจะทำอย่างไรต่อจากนี้ และฉันจะทนได้นานสักเพียงใด และฉันต้องรออีกนานสักเพียงไหน โอ้และฉันต้องทนมันทรมานในความปวดร้าว ของเรา และฉันจะทำอย่างไรต่อจากนี้กับวันเวลาดีๆที่มีหมดความหมายและฉันจะทนได้นานสักเพียงใดช่วงเวลาที่มันเดียวดายไม่มีเธอและฉันต้องรออีกนานสักเพียงไหนใจที่มันละลายจะเริ่มชินกับความเหงาฉันทนต้องทรมานในความปวดร้าว ของเราอีกนานเท่าไร
ยังครับยังไม่จบฮะยังไม่จบยังไม่จบ
ยังยังยังไม่ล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 ง
ไม่ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เก็บอันนี้ไว้ก่อนไว้เพลงหน้าค่อยพูดอีกทีหนึ่งอ่าเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเราเตรียมกันมาเลยอ่าอ่า
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมได้ อ่ะฮะ
รู้สึกสบายพี่รู้สึกสบายแบบ
เออเออ
เหมือนอยู่บ้านเนี่ย
นอนร้องเพลงเลยไหมฮะอย่างเงี้ย นอนก็ได้นะ
พี่พี่เคแจมไหมพี่ แจมไหมร้องเพลงด้วยกันไหม อย่าเลยพี่อย่าเลยทำงานทำงาน
เราชวนเขาแจมแจมมาร้องเพลง
มาถึงช่วงสุดท้าย
ฟ้าร้องครับอันนี้ไม่ใช่เสียงเอฟเฟกต์จากพวกเราแน่นอนครับมันเป็นของจริงครับข้างบนนะ
มา
ครับครับ
อ่ะนะฮะก็เป็นอันรู้กันว่าวันนี้ฝนตกเราก็จะเล่นต่อนะฮะ
เฮ้ย
เอาล่ะ
โอเคครับเพลงต่อจากนี้ไปนะครับ เป็นเพลงสุดท้ายของคืนนี้แล้วนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับไหนใครชอบคอนเสิร์ตแบบนี้ตบมือให้ชิลหน่อยแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องคนนี้ไปรับเบนเทนหลังเวทีเลยนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทีมงานแจกแจกเบนเทนให้นะฮะ
ตาลุกเลยตา ตาลุกเลยอะ โอ้โหเอาถอดกางเกงด้วยเหรอ
เอาถอดแล้ว
นี่นี่นี่โอ้โหนี่ลูกคุณเลแน่นอนเลย
บ้าพี่รู้อะไรพี่สาวเขาอยู่ที่สีลม
เฮ้ย
อ๋อเห็นเห็นเขาถอดเสื้อเหมือนกันใช่ไหมเนี่ย
อุ้ย
อุ้ย
โอ้โห
พีสดังใช่
แปลว่าไปดูมาใช่ไหม
มีมีเก็บไว้ดูด้วย
ถอดเองเหรอฮะ
โอ้ย
เฮ้ยจริงเหรอ
เฮ้ยพอแล้ว ฟังเพลงดีกว่าครับ
ไม่ปรึกษากันด้วยนะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับอ้าวไหนๆก็ไหนๆแล้วครับอ้าวเดี๋ยวขออนุญาตแบ่งสเปซให้พี่ Tom หน่อยนะ เป็นโชว์พิเศษของเราวง Mild ซึ่งตอนนี้มันกลายเป็นไม่พิเศษไปแล้วนะครับ คือ คือถ้าโชว์ไหนที่พี่ Tom ไม่ได้ทำอะไรแบบนี้เนี่ยพี่ Tom จะเหมือนกับไม่ใช่โชว์ของวง Mild จริงๆล่าสุดก็เวลาเราไปที่ไหนก็จะมีคนถามเราตลอดนะครับว่า วันนี้วง Mild จะมีเต้นหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้เราเป็นวงดนตรีหรือบอยแบนด์กันแน่ครับ ใครอยากดูพี่ Tom เต้น cover เกาหลีส่งเสียงพี่ Tom หน่อยครับผม Dance, oh, dance, oh, dance, oh, dance, oh, oh, oh. Sorry, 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 sorry. Sorry, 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 sorry. Father, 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 da, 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 I want nobody, nobody but you. I want nobody, nobody but you. I want nobody, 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 nobody. Bobby, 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 Bobby. Bobby, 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 Bobby. Oh, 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 oh. Oh, oh, baby, stop, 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 stop. Zero.
เอาเพื่อนถอดเพื่อนเพื่อนตามไปถอดแล้ว
ถอดเลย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 โอ้โห ส่งเสียงปรบมือกับพี่ Tom วง Mild หน่อยครับผม
ถ้ามันถอดจริงนี่มีสิทธิ์ฟ้าผ่าได้นะครับวันนี้
เล่นทุกอย่างจริงๆนะครับ